สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Two Line Horror Story นิทานสยองสองบรรทัดสำหรับเรื่องเล่าวันนี้ที่ผมจะมาเล่ากับเพื่อนๆน้องๆได้ฟังกัน มีชื่อเรื่องว่าเกมกระดานต้องห้ามสำหรับเรื่องในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปสู่ในโลกของเรื่องเล่าเรื่องนี้กันเลยกฎของเกมมีเพียงข้อเดียว ต้องเล่นให้จบ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามไอ้นี่มันเจ๋งว่ะเสียงของเติ้ลน่ะดังขึ้นขณะที่เขายกกล่องกระดาษสีดำซีดน่ะขึ้นมา มันเต็มไปด้วยฝุ่นเหมือนถูกทิ้งไว้ในโกดังมานานหลายสิบปี นี่แกน่ะไปเอามาจากไหนวะเนี่ย โอมน่ะก็ถามเพื่อนอย่างไม่วางใจ เจอมันที่ตลาดขายของเก่าอ่ะ แม่ค้าบอกว่าห้ามซื้อ แต่พอบอกว่าให้ฟรี มึงเชื่อไหมล่ะ เขาเนี่ยยัดใส่มือกูเลย และก็บอกให้เอาไปให้ไกลๆ เต้นน่ะก็หัวเราะแบบไม่คิดอะไรมากมาย กล่องเกมมีตัวหนังสือสีแดงจางๆเขียนไว้ว่าเกมกระดานต้องห้าม จงเล่นให้จบ หรือว่าจงตาย ทั้งหมดก็หัวเราะกันแบบไม่ใส่ใจ ก่อนจะเปิดกล่องแล้วก็เริ่มเล่น ในกล่องมีแผ่นกระดานไม้เก่าๆ ลูกเต๋าสีดำสนิท และก็การ์ดคำสั่งหลายใบ ทุกใบเขียนด้วยหมึกแดงเหมือนกับเลือด เติ้ลเป็นคนเริ่มทอยลูกเต๋าก่อน ทันทีที่ลูกเต๋าหยุดนิ่ง เสียงแปลกๆก็ดังขึ้นในห้อง เหมือนกับใครบางคนกระซิบข้างหูว่า เติ้ลเขาหยิบการ์ดขึ้นมาอ่าน จงหลับในที่ที่ปลอดภัยที่สุดก่อนที่เงาจะกลืนกิน โอ้โห มึงเนี่ยดูอินมากเลยนะเฮ้ย เติ้ลเนี่ยก็เลยขำก่อนจะโยนการ์ดลงบนโต๊ะ ทั้งหมดก็เล่นต่อไปโดยที่ไม่สนใจ จนถึงรอบสุดท้ายของคืนนั้น พวกเขาก็เล่นไม่จบ เพราะว่าพีทผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มถอนตัวเพราะว่าปวดหัว ไว้เล่นต่อวันพรุ่งนี้ดีไหม เธอน่ะบอกก่อนจะกลับ และนั่นน่ะก็คือครั้งสุดท้ายที่ใครๆก็ได้เห็นเธอ รุ่งเช้าพีทถูกพบเป็นศพในห้องน้ำคอนโด ร่างกายบิดเบี้ยวเหมือนถูกบิดเป็นเกลียว หน้าตาถูกฉีกออก เหมือนเธอพยายามจะไม่ให้ตัวเองน่ะหลับ เขาน่ะบอกว่าเธอหัวใจวาย แต่ว่าโอมเห็นรูปจากกล้องวงจรปิด มันน่ะมีเงาดำบางอย่างกำลังคลานอยู่บนเพดาน เหมือนกำลังตามเธอไปทุกที่ เติ้ลน่ะเริ่มรู้สึกไม่ดี เขาเริ่มฝันซ้ำๆว่ามีมือเปื้อนเลือดน่ะเอื้อมมาจากใต้เตียง นี่เราน่ะจะต้องกลับมาเพื่อเล่นมันให้จบนะ โอมน่ะพูดขึ้น อะไรเนี่ย นี่มึงยังคิดจะเล่นอีกอย่างนั้นเหรอ เติ้ลน่ะก็เสียงสั่น ดูนี่ดิ โอมน่ะก็โชว์ภาพที่เขาถ่ายไว้เมื่อคืน เกมกระดานวางอยู่บนโต๊ะ ทั้งที่พวกเขาน่ะจำได้ชัดว่าเก็บใส่ในกล่องแล้ว และที่มันน่าขนลุกกว่านั้น ชื่อของพี่ถูกขีดฆ่าออกจากรายการชื่อผู้เล่นด้านข้างกระดาน มีทางเดียว เราจะต้องเล่นให้จบนะ โอมน่ะก็ย้ำ คืนต่อมาพวกเขาก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เหลือเพียงแค่3คนก็คือ โอม เติ้ลและก็บอล ลูกเต๋าถูกทอยอีกครั้งหนึ่ง และบอลเนี่ยก็ได้การ์ดคำสั่งมาว่า อย่าหันกลับไป ไม่ว่าคุณจะได้ยินอะไรก็ตาม กลางดึกคืนนั้นบอลก็ได้ยินเสียงแม่เรียกจากหน้าประตูห้อง ทั้งที่แม่ของเขาตายไปแล้วเมื่อ3 ปี เสียงนั้นน่าขนลุกขึ้นเรื่อยๆ จนเขาทนไม่ได้ และก็หันกลับไป แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีใครเนี่ยเจอเขาอีกเลยเหลือเพียงแค่รอยเท้าที่เปื้อนเลือดเดินเข้ามาที่กำแพงแล้วก็หายไป ตอนนี้ก็เหลือแค่เติ้ลกับโอม เกมก็ยังไม่จบ และแผ่นกระดานเนี่ยก็กำลังเปลี่ยนไป จากลายไม้กลายเป็นลายเนื้อคน เติ้ลเนี่ยก็เริ่มตะโกน นี่เราหยุดมันไม่ได้แล้ว มันเอาวิญญาณคนไปเล่นต่อ โอมเนี่ยก็มองเพื่อนอย่างนิ่งๆ แล้วก็พูดว่า ใช่ แต่มึงลืมอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าฮะ อะไรวะ กูไม่เคยทอยลูกเต๋าเลยตั้งแต่เริ่มเกม โอมเนี่ยก็ยิ้มอย่างเย็นชา เติ้ลเนี่ยก็ตาเบิกกว้าง ขณะที่โอมเนี่ยยื่นกล่องเกมกลับมาให้ เกมจะต้องมีคนเล่นครบ มึงน่ะเป็นคนเริ่ม เพราะฉะนั้นมึงจะต้องเล่นให้จบ จากนั้นโอมก็หายไปเหลือไว้เพียงแค่เงาดำคืบคลานเข้ามาใกล้เติ้ลพร้อมกับเสียงกระซิบว่า
ตาต่อไปก็คือตาของมึงแล้ว
ต่อมาก็มีข่าวลือว่าเกมกระดานน่ะจะโผล่ไปที่ต่างๆเสมอ ถ้าหากคุณบังเอิญได้เจอมัน อย่าเปิดมัน อย่าเล่นมัน และถ้าคุณเผลอเริ่มไปแล้ว จงเล่นให้จบ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ คุณอาจจะเป็นรายต่อไป แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเป็นเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้ผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ